ก็ยังดี บัดนี้เฮาก็ทำชั่วขณะนี่แหละให้มันต่อเนื่อง แต่การทำชั่วขณะให้ต่อเนื่อง คนเฮาเวลาที่ตายนี่มันมันบ่มีแนวคิดถึงถ้าเฮาเข้าใจธรรมะแล้ว ถ้าเฮาเข้าใจที่สุดของ ของว่าทุกอย่างต้องตาย แต่เฮาเข้าใจว่า บ่มีผู้ใดมาซอยถอดความรู้สึกเฮาตอนเจ็บตอนปวดตอนที่คิดแล่นพึ่งเพิ่นพึ่งพึ่งพาสิ่งอื่นนั่นน่ะมันมันบ่มีแนวพึ่งได้แล้วนอกจากเจ้าของเอง เฮาเข้าใจหลักคำสอนเจ้ามันก็พึ่งลมหายใจทันทีโลด แล้วจังว่า เฮาใคร่ครวญธรรมะ คนป่วยอยู่นี่แหละหรือใกล้สิตายก็ตาม เฮาใคร่ครวญนั่น ทุกสิ่งทุกอย่างสัตว์ทั้งหลายเกิดมาตายเบิดกูก็เกิดมาตายนี่นะนี่แม่มันมาว่างแล้วนี่ล่ะสังโยชน์ใช่บ่ล่ะ เออแต่ว่าไผสิอาสาให้ฆ่าโจร นายอันนี้ก็เลยยกมือผมสิฆ่า ฆ่าโจร แล้วก็ตัดคอคนมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนว่าเราตัดบ่ขาดครั้งหนึ่งสองครั้งก็บ่ขาดถ้าเก่าเลยตัดเทื่อหนึ่ง ตัดครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามมันจังขาด พระราชาเลยปลดระวางเรา ว่าเราเฒ่าแล้ว คิดเบิ่งว่าคนผู้นี้บ่เคยทำบุญทำทานอิหยังมาเลย ปล้นจี้ฆ่ากินมาตลอด นั่นน่ะ ตอนนี้ เพราะว่าเฮาเป็นคนบาปเฮาทานบ่ได้หรอก นึกถึงแต่ สิ่งที่เคยปล้นเคยจี้เคยฆ่าตลอดนึกถึงแต่เลือดฆ่าคน บอกสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นก็บ่หนี เออผู้เมียก็มาถาม ว่าพระคุณเจ้าต้องการหยังบ่ได้ต้องการหยังมาเยี่ยม เนี่ยเห็นบ่ล่ะมาเยี่ยมเด้ ก็บอกว่ามาเยี่ยม เยี่ยมอิหยังเฮาบ่ได้เป็นญาติกัน เป็นบ่เป็นก็ช่างเถอะช่างมันนะขอเข้าไปได้บ่ เออนี่นี่บัดสิตายเบิ่งดูนี่คนผู้นี้ เพิ่นก็เข้าไปแล้วเพิ่นก็เว้า เออ เข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆผู้นั้นก็นอนป่วยนั่นแหละ ผมเป็นคนบาป คนป่วยเว้านายโจรขาดเว้า ผมบ่ซ้ำเคยทำบุญมา บุญผมบ่ฮู้จักเลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นจังไดผมปล้นจี้ฆ่าลักกินมาตลอด เออขอพระคุณเจ้านั่นนิมนต์ไปข้างหน้าเถอะบ่ต้องมาเยี่ยมเจ้า เออเท่านั้น นี่คือปัจจุบัน สิ่งที่ท่านคิดเป็นอดีต อดีตที่ล่วงมาแล้วแก้บ่ได้ คิดเมื่อไหร่กังวลเร่าร้อนเมื่อนั้นเป็นบาปเมื่อนั้นนี่เรียกว่าบาป อธิบายให้ฟัง เออ เลยเว้า ในอนาคตก็คือกันถ้าเฮาคิดถึงเรื่องนี้ อนาคตคือเฮาต้องไปเกิดในนรก เนี่ยเพิ่นเห็นว่าเพิ่นตัดอดีตอนาคตออกให้ ตอนนี้ให้เพ่งเล็งหรือจ้องเบิ่งอาตมาให้ชัดๆชัดตอนนี้ตอนนี้อยู่ต่อหน้าไผอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านมีนามว่าจังใดมีนามว่าสารีบุตร อ๋อท่านสารีบุตรสติขึ้นมาเข้าใจว่าบัดนี้เริ่มเริ่มมาในปัจจุบันแล้ว เออความเจ็บปวดป่วยเป็นธรรมดาอันหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่คนเฮาฆ่าก็ตายบ่ฆ่าก็ตายแม้ท่านก็บ่ได้อยากป่วยแต่ว่ามันก็ป่วย บังคับบ่ได้ท่านเห็น โทษของการที่เขาไปยึดในร่างกายว่าเป็นของตนหรือยัง เออ เห็นโทษ บ่ทันได้เห็นเด้ตอนนั้นก็บอกว่าบ่ทันเห็นมันแปลว่าจั่งใดนะ ตอนนี้ปวดไสเนี่ย เจ็บไส เออ เจ็บหั่นเจ็บนี่ ท่านจงบังคับว่า ถ้ามันเป็นของเฮา ท่านจงบังคับว่า จงอย่าเจ็บตรงนี้ จงอย่าปวดตรงนี้ จงอย่าป่วยตรงนี้ ได้บ่ บอกบ่ได้ นั่น ถ้าในเมื่อบ่ได้แล้ว เฮาสิไปสนใจคิดถึงมันเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เลยบอก เอ้า ตั้งสติดีๆ นะ เออ เฮาสิหายใจไปพร้อมกัน นั่น เห็นบ่ รู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า รู้ลมออก ไปสักระยะหนึ่ง ห้านาที หกนาที ผมรู้แล้วนะ ลุกขึ้นมาได้บัดนี้ กราบ กราบ แต่ว่าโดยความป่วยหนักบ่ไหวก็เลยนอนลงอีก อ่า พระสารีบุตรว่า เราจะหายใจไปพร้อมๆ กัน รู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า ตายบ่ฮู้เมื่อ บ่เจ็บบ่ปวดพร้อม เห็นบ่ล่ะ มันลืมเบิดแล้ว ทั้งอดีตอนาคตมันบ่มี มันมีแต่ปัจจุบันคือลมเข้าลมออก เออ หลังจากตายแล้วเพิ่นก็หนีตัวบาดนี้ เออ พระพุทธเจ้าเห็นอยู่บาดนี้ เออ พระพุทธเจ้าเห็นอยู่ว่า เออ เพิ่นเลยทำนายว่าอันผู้นี้ไปเกิดไส เขาเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว เข้าสู่อนาคามี เบิ่งดูให้คนขนาดเร็วๆ เนาะ